ถือโอกาสสวัสดีครับพี่น้องผู้ติดตามช่อง MK ชาแนล ครับสวัสดีพี่น้องเกษตรกร ผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายสุขขู่สุขคนครับ กับวันที่ สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อย หกสิบห้านะครับ คือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้ปลาจำนงไปได้คุ้ยงัวมาแต่ใสบุครับนี่งัวใหญ่ครับ เป็นว่างัวแยกลูกมานะครับนี่ งัวแม่แยกลูกนะครับออกหูอินดูบาซินนะครับเด้อ งัวมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งนะครับนี่ พี่น้องผู้ใดกำลังมองหาแม่บอกแม่พันธุ์เด้อครับเด้อสูงร้อยห้าสิบบวกครับสูงร้อยห้าสิบกว่านะครับนี่ นี่ครับตัวดีเนื้อดีหนังดีนะครับเด้อ งัวเคยมีลูกแล้วนะครับนี่แยกลูกมันไปแปดแสนหมดเลยครับลูกมัน นี่ครับ งัว คอกเพิ่นเลี้ยงอย่างดีนะครับเพิ่นจำเป็นเพิ่นเลยขายให้ปลาจำนงมานะครับเด้อห้องไว้แปดหมื่นห้านะครับ สถานะท้องว่างนะครับเด้อเอาจุงย่างให้เพิ่นเบิ่งกันนะปลา แปดหมื่นห้าครับ ผู้ใดสนใจอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับ แยกแยกลูกมันไปครับ ได้ลูกตัวหนึงแหละครับแยกขายไป ศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้านะครับศูนย์หกสี่สามสองสามหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับผู้ใดสนใจอยากได้ งัว แม่บอกแม่พันธุ์แม่โค้งสางใหญ่ๆไปทับบามันก็ได้ทับบาซินก็ได้นะครับ ใครสนใจ ติดต่อได้นะครับเด้องัวอยู่ โกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับทางช่อง MK ชาแนล ด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า